ตลอดทุก1ชั่วโมง ทุก1ชั่วโมงท่านดูฟ้าตอนนี้ มันไม่น่าไว้วางใจเลยมืดในทะเลเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
หย่อมความกดอากาศต่ำ
หย่อมความกดอากาศต่ำไอ้โน่นความกดอากาศสูง พี่น้องประชาชนได้เข้าใจสถานการณ์นะเดี๋ยวจะไปล่ำไปลือกันยกใหญ่ จะได้เข้าใจให้ชาวบ้านเข้าใจได้ง่ายว่ามันไม่ใช่พายุมันเป็นมวลอากาศเย็นมาประชาชนได้รับทราบ ว่ามันเป็นอิทธิพลของลมมรสุม แล้วความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่มันลงมาประเทศไทยแล้วเข้ามายังภาคใต้ตอนล่างของเรา นะอันนี้มันอากาศก็จะดีขึ้น นะครับไม่ใช่พายุ นะไม่ใช่สถานการณ์ของแต่ละอำเภออย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าอำเภอไหนที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะหนัก
มูลที่อัปเดตล่าสุดเมื่อเวลา 9 นาฬิกานะครับสถานการณ์การ บางตำบลบางหมู่บ้านได้ประสบภัยแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีพื้นที่ที่อันตรายที่แต่ยังไม่แผ่จะอยู่ในเขตเมืองเขตสิงหนครยังไม่เข้าหาดใหญ่ แต่ตอนนี้ตามที่ทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ย อำเภอควนเนียงครับ อำเภอสทิงพระอำเภอสทิงพระเนี่ยตอนนี้พื้นที่
ร่องมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะพัดพาเอาความมวลอากาศเย็นนะจากตอนเหนือ
คือการประกาศเขตถ้าเราท้องถิ่นยังช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้ก็คือ ให้ท้องถิ่นช่วยเหลือไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ1 อาทิตย์แล้วบางพื้นที่
ก็ สถานการณ์ในขณะนี้ผมว่ามันก็เข้าเงื่อนไขเพราะฉะนั้นท่านก็ส่งสัญญาณไปยังทุกท้องถิ่นว่าท่านสามารถดำเนินการ
กองทัพเรือเนี่ยตอนที่จะเคลื่อนมาเนี่ยก็ถามแล้วว่าทางจังหวัดเนี่ย
ที่ประกาศนะแต่เดี๋ยวก็จะเซ็นเลยนะครับครับตรงนี้ครับ ครับที่
ทำเป็นอาจจะ ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อให้มีเจ้าหน้าที่อยู่ ก็ต้องเรียนว่า ขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงภาวะที่ทางลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งพัดพาอากาศมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนลงมานะครับแล้วก็มาปะทะกับหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้บริเวณเหนือเกาะบอร์เนียว ซึ่งก็ได้พัดเข้าสู่ฝั่งจังหวัดสงขลาเลยทำให้เรา ประสบกับปัญหาเรื่องของฝนตกหนักตลอดทั้งช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาจนกระทั่งณปัจจุบันนี้ก็ยังตกอยู่นะครับแล้วก็ทิศทางแนวโน้มเนี่ยเมื่อคืนนี้เนี่ยฝนก็จะตกบริเวณแนวชายฝั่งของจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะพื้นที่คาบสมุทรนะครับซึ่งคืออำเภอระโนดสทิงพระสิงหนครอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ ฝนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเคลื่อนตัวเข้าไปในพื้นที่ตอนในคืออำเภอหาดใหญ่อำเภอรัตภูมิจนกระทั่งออกไปยัง อำเภอนาทวีไปยังจังหวัดสตูลต่อไปนะครับซึ่งแนวโน้มอย่างนี้เนี่ย ที่ผ่านมาก็คือทำให้มีน้ำท่วมขังในบริเวณที่ราบลุ่ม และก็โดยเฉพาะถนนหนทางที่เป็นจุดต่ำนะครับทำให้รถราเนี่ยไม่สามารถที่จะโดยเฉพาะรถเล็กไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราได้ระดมทางทุกหน่วยงาน แล้วก็พี่น้องจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้าช่วยเหลือดูแลให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชน แล้วก็ที่สำคัญเราได้เปิดศูนย์ในการป้องกันแล้วก็ ดูแลเรื่องปัญหาอุทกภัยนะครับขึ้นที่จังหวัดแล้วก็แต่ละอำเภอก็ได้เปิดศูนย์ในการดูแล รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เปิดศูนย์ในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าท่านพี่น้องประชาชนมีประสบปัญหาตรงไหนก็แล้วแต่ก็แจ้งข้อมูลผ่านศูนย์ของแต่ละอำเภอแต่ละท้องถิ่นหรือมาศูนย์ที่จังหวัดได้นะครับ